จังไว้สัตว์ใครเป็นแบ็กมึงไว้สัตวถ้าเป็นแอคจังไว้สัตวหน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทาไมแอคจังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ ม่แชทจังวายสัตว่าทำไมพี่แรปจังวายสัตวอกันซื่อๆกูไม่อ้อมกูไม่เลี้ยวไม่ใช่พวกเราเวลาเบาเราไม่เฟี้ยวเพื่อนเพื่อกูเต้นกันอย่างปราดกันอย่างเปรียวบางคนลำไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียวตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคี้ยวอะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งอย่างเขียวเด็กๆเขาบอกว่าพวกพี่แม่งอย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไปด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดียวไม่รู้วลารับและไม่ค่อยรู้เวลาไม่ดูกี่โมงยกไม่ดูนาฬิกาไม่ได้ตื่นเช้าไปไหวพระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมะจริยาเปิดเพลงให้ดังทั้งราตีและทิวาลำพงมันสันท้งงยาามปแและิ่อให อย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและทิดาเฮ้ยมึงแอกจังไว้สัตว์ใครเป็นแบกมึงไว้สัตว์ทำเป็นแอคจังไว้สัตว์หน้าหมดแมกจังไว้สัตว์ทำไมแอคจังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ ไม่ชัดจังวายสัตว่าทำไมพี่แรปจังวายสั์มองคนไม่ง่ายมันไม่ชัดเหมือนกันเลยสิคอบคนที่ใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดบิทเฮียพอประมาณอยากให้มันกนลิมิตแล้วช่างหัวโชคชะตาแล้วแต่ฟ้าแม่งจะลีขิตแอกกันน้อยๆอย่าไปแอกกันให้มากแอกกันค่อยๆไม่ต้องแอกกันให้ทราบเรื่องไหนง่ายๆอย่าไปทำมันให้ยากดันฮิปฮอปกันมาหลอกศึกไปทำกันให้ลาบเมาจากเมื่อคืนมือยังชาตายังกลับไม่ค่อยแน่ใจเลือดในปอดมันยังกลั่นขามันยังไหวแต่ในใจมันยังสั่นเพราะชีวิตคือพนันเข้ามาสูงเข้ามา